นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สะนะชาลีเตสังฆารีเตนะชาลีติ
นะชาลีเตสังฆาลีเต
ภริราชานะชาลีเตสังฆาลีเตนะชาลีติภริราชา
นะชาลีติ ภริราชา
นะชาลีเตสังฆารีเตนะชาลีติภริราชา สวดพระคาถาเงินล้านอีกหนึ่งจบ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมกิจฉามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ